แดง
สีแดงขยับซ้ายหน่อยบ่
สีฟ้า
แล้วสีเหลืองสีเหลือง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเหลือง สี่เลยได้ก่อน สี่เลยได้ก่อนครับ
อ่ะ นั่งกันระวังนะ
นั่งดีๆหน่อย
Sit good good sit good good sit good good
เอา
มันจะแน่นะมันจะแน่นะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม สี่ เอา
อ่ะเช็คสีกันเช็คสีกัน
อ่ะ เอาสีแรกสี
ซ้ายมือสีสีชมพูนะครับเนาะ อ่ะไอ้นั่งลงก่อนนะไอ้นั่งลงก่อนนะ อ่ะใครเชียร์สีชมพูยกมือขึ้นออกเสียงเลยเย้ ต่อไปสีเหลือง
สีเหลือง
ต่อไปสี สีแด
แดง
งและสี
แล้วสุดท้ายสี
ฟ้าโอเคครับผม
เอาเดี๋ยว ลุกไหม นั่งไหม นั่งดีๆ
อาจารย์ซิดบนเวทีเชิญอาจารย์ซิดนะครับเนี่ย
เอานั่ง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 
อ่านะครับมีคนแนะนำมาเนี่ยสีแดงมาแป่งเตยกลางจ้างเลยว่ะ
อ่าเดี๋ยว ให้กรรมการจับเวลา
อ่ะกรรมการจับเวลาอาจารย์ซิดเลย
มาแล้วนกหวีดมาแล้วอ่า
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเอาเตี้ยต้องเตี้ย สีแดงมันเตี้ยเป็นยังได้เป่าเด้อ
อ๋อมีอีกอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกติกา ยังยังไม่ได้แจ้งกฎกติกามารยาทเตี่ยเนาะ นะครับ เอา ฟังเนอะ จะแจ้งกฎกติกามารยาทก่อนเนาะ อันที่หนึ่ง เอาฟังก่อนสีแดง มันบอกฟัง <laughs> อันนั่งลง
เอาฟังกติกาก่อน
ฟังกติกาก่อนครับ อ่า หนึ่งนั่งดีๆ
โดยเฉพาะแม่หญิงน่ะนั่งดีๆแม่หญิง
อันที่สอง กรรมการจะพอเรื่องการแต่งกายเนาะการแต่งกายของทีมนะของทีมนะครับ อันที่สาม ฟังนะ อันที่สาม จะพอความสำเร็จ ของงานก็คือขูดได้หนักได้น้อยเนาะอ่า
แกนเดียว
เขาจะเอามาชั่งน้ำหนักนะครับตามเวลาเดี๋ยวจับเวลาจานซิดจับเวลาเนาะ
อ๋อมีเครื่องชั่ง ครับมีเครื่องชั่งเทียบ
จับ จะเอากี่นาทีเอาว่าไหม
ดูละ เอากี่นาที
แกนเดียว
เอามุดเอามุดมาเป้า มาได้ฮะ
เอาเอาหมดว่าเนาะ หมดว่าแล้วก่อนยกมือ และ สุดท้าย ฟังนะ ปัจจัยนี่โป๊ะเป้าอย่างเดียวนะครับ
เวลาขูดเวลาขูดจะแยงอยู่หรอแยงโป้งเป้าอยู่มดยังเองก็
และสุดท้าย
อ่า
สุดท้ายสุดท้ายฟัง ฟังฟังอันสุดท้าย ความสะอาดความสะอาดนี่หมายถึงว่า ตี้ไผ่ตี้มันเนี่ยเสร็จแล้วจะต้องบ่เหลือกาบบ่เป้าบ่เหลือเศษอะไรอย่างสักอย่าง
เก็บเพียบ
เก็บเรียบ
อ๋อ
ถ้าเหลือหักคะแนน
พอกรรมการ ให้ให้คะแนนอยู่แล้วอีเนาะ
ครับ จะไปให้เหลือนะกาบบ่เป้าเหลือเศษบ่เป้าเหลือหักคะแนนนะ หนึ่งชิ้นหักหนึ่งคะแนน
แล้ว แล้วแล้วหน้ามาเป้าแล้วหน้ามาเป้าแล้วเอาคนโบ้ไปกินเลยก่อนไปดื่มเลยมั้ง
ถ่ายดีๆหน่อยนะถ่ายดีๆหน่อยระวังเนาะเวลาถ่ายแล้วจะไปเอาไปลง
นาทีระทึกใจ
อ่า
ฟังกติกาเข้าใจแล้ว
พร้อมหรือยัง
อ่าระวังเนอะ อ่ามันมีมีดโต้
ปจายมีหน้าที่โบ๊ะเสร็จแล้ว เก็บคือเรียบเนาะเก็บตัวได้เลยปจายก็หมดภาระหน้าที่เหลือสุดท้ายจะเหลือคนขูด แล้วก็ ผลสำเร็จของงานก็คือเอามาจังเนาะจังนี้แล้วนะครับจังนี้
อ่า ครับ
จังซิด
อ่าก่อนขูดก่อนขูดก่อนจะขูดเป้าเนี่ยขอแนะนำจื่อกำเถอะ สี
สีชมพู
สีชมพูจื้อ
น้องเจ็บเจ้า
โอเคสี
สีเหลืองเจ้า
อย่ามาละอกใหญ่ได้ว่า โอ้ตกใจบนนี้ สี
ห้ามมาแกนั่นมาป้อน
สี สีแดงสี สีฟ้าจื้อ
ยุพาพรพัฒ
โอเคโอเคโอเคอันนี้คือของแต่เนอะป่านาอกกันยัน
อ้าว เอ็ม ฟังเสียงนกหวีด
หาคนโบ้ด้วยอ่าคนโบ้ด้วย
เสร็จก่อนลุกขึ้นยกมือเลยนะลุกยกมือลุกขึ้นเลยนะ
เออ ด้านหลังนี่หัวจักแล้วเนาะ เอาป้อ
อ่า ครับ ครับจะลิ้น
ป้อ คุณบุตรีพ่อ
อร่อย
ว่าอร่อยพอสิงแก้ว <laughs> เอาคนมาจากจังหวัดตรังเนี่ยนี่นะมันจะธรรมดาเนี่ยเพราะมีลิงมีโอ้มะพร้าวเยอะเลยจังหวัดตรัง ขออนุญาตถามชื่อหน่อยครับ
สุดอนครับ อัตพลครับผม
นักฟุตบอลตัวไหนนี่นะบุ้ยขนาดหุ่น <laughs> โอเคเมื่อเสียเวลาว่าไงอาจารย์ พร้อมหรือยัง
พร้อม
จับเวลา บ่ต้องจับเวลาเนาะ
ประจำครับประจำครับเอาเสร็จว่า
อ่าบ่จับเวลา
เอา
ตอนนี้เก้าโมงตรงเป๊ะอ่า
เตรียม
พร้อมทุกท่านพร้อมมันเป็นอันตรายหน่อยนะมันมีดมีดโต้ไม่อย่างนะระวังเต้ๆนะอย่าไปเกิดอุบัติเหตุเกิดเจ็บขึ้นมานะ
ประการไปอยู่ใกล้กัน
ขอระมัดระวังหน่อยนะครับเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆอยู่ไกลๆหน่อยเอาระวังหนึ่งสองสาม เอาละกองเชียร์ผีมาด้วย โอ้ทั่วทั่วภาคเหนือแปดจังหวัดนี่นาย บอก บอกค่อยเห็นนะเนาะ ในบ้านปางลาวตะวันนานทีวี เริ่มต้นนะเขาไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นมีก่อน บอกเอ้ย บ่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นมีก่อน บ้านปางลาวตำบลบ้านดูมีแต่ แต่ว่าสารแต่แล้ววันนี้คุณมาป้าโบ้มาเป้า โอ้อันตรายจะได้แน่ระวังเด้อมีดนะ โอ้อะ ระวังแน่ระเบิดเนี่ยของไม่คมไม่เข้าใครออกใครเนาะมันไปฝั่งล่ำเลย กองน้อยก็บ่ลอยก็ยังว่า มาเป้าก็ขึ้นในเจ้านี่ไม่ได้นะมันเหนียวอยู่นี่แบบมาเป้าห้าว มันเหนียวอยู่ อ่าเอาละสีฟ้านี่เริ่มโป๊ะแล้วนะ
สีฟ้าโป๊ะผมไปกินน้ำแล้ว
เอาละ อ่ะไม่ใช่น้ำเด้อ อ่าน้ำมะพร้าวนี่ที่มือมันก็มีนะที่มือก็มีเนอะดีนะยัง มีผลแล้วยังว่าบอกดี ว่าบอกเคยบอกเคยมีเลยผัวในชาตินี้ อาปนว่าไงโอ้ยมาสองคนนะ อากีจุ อาปนว่าไงใส่เสื้อบอลล้อนี่สงสัยฮอด เออ สีชมพูสีชมพูว่าไงค่อยๆเนี่ยค่อยๆทำเออโอเคโป้ครับเรา ยังว่าบอกเลย
สมัย เมื่อไปเป็น
<laughs>
หัว คนได้เป็นผัว มองมัวเพราะเธอที่ แม่ตามธรรมดาเหลือเกิน บอกเกยบอกเกยบอกเกย เกินมายังว่าบอกเกย บอกเกยบอกเกยบอกเกยบอกน้องกับออนไลน์ก็ยังว่าบอกเกย บอกเกยบอกเกยบอกเกย
สีเหลืองเสียและโคมแล้วอ่ะ เอาไปหมดนะเดี๋ยวเขาจะมาจ้างแข่งกันนะ เออเดี๋ยวจะเอามาจ้างแข่งกันนะ
ยังมาหูเบาเจอกับเปิ้ลเป่าเจอได้เจอดี ยังมามาฟังคืนเบาเอาสักใจงามอย่างนี้เปิ้ลหลอกบางทางก็มีมาด้วยนั้น เป็นหมู่สามใจนึกว่าจะได้ดี อยากไปทำงานเปิ้ลลูกบ้านต่อยอดไปจะทำห้องนอกความหูก็บอกใจมี คนยังมาหูเบาเจอเปิ้ลเป่าเจอได้เจอดี
ใครแน่ใจว่าหมดแล้ว
อยากมีเงินหลายให้เป็นคุณนาย
นักกว่าเปิ้ลแล้ว ยกมือเลยครับ
ตัวโสอยากจะมีรถเก๋งนั่งฮอดเพลงสุขสันต์ มีแอร์คอนดิชั่นแล้วนอนทีวีสร้างความฝันมันบอกเหมือนแต่แรกหากความหวังทำแลจะนำให้แต่กลับ
ระวังเนอะไปให้มันดำเนอะ เอางามๆนะเอางามด้วยนะ ติ๊กกระโลงดำๆก็เบานะ
คนอย่างมาหูเบาเจอกำเปิ้ลเป่าเจอได้เจอดี เหมือนบ่นั้นเลยนะหอบลูกกลับมาได้กับให้ฟรีฟรีพ่อแม่ถามถึงว่าผัวมึงอยู่ไหน เป็นคนไทยจะได้ผมแดงซีรี อยู่นานเงินหมดได้ซ้ำโดนนอนในตีน้อยเก่งเหมือนกันไปหาพันมาจาก
อนุญาตอนุญาตให้กองเชียร์เอาน้ำให้ติดแต่ เสิร์ฟน้ำได้เนอะเสิร์ฟน้ำได้เนอะ
บ้านสวยหลายบ่ให้สบาย
เดี๋ยวลุ้นอยู่ลุ้ยังล้นอยู่โอ้
ที่
บริการพอคนขูดเออ
ไป
อ่า เอาหมดเวลาเนาะ อ้าวหมดเวลาหยุด อ่าหยุด stop หยุด stop หยุดนะครับตะกี้ว่ามีเวลาถ้ามันขูดเต้ากันหมด
กรรมการ ตรวจพอหน่อย
เวลาจังมันจะได้น้อยได้เท่ากัน
งามบ่
อ่าถ้าหมดนะมันได้ มันต้องมีเวลาจับปีดแล้วนะหมดเวลาแล้วนะต่อไปนี่ก็จะเป็นการเอาไปจังน้ำหนักว่า
จังตั้งหน้านี่เลย
ไถ ห้ามโกงอ่ามานำ
อ่าจ้างตั้งหน้านี่เลย
นี่จังตรงนี้เลยถาดหัก
เอาละครับ
หักหักถาดออก
สีอย่างจะจ้างก่อน สีเหลืองเอากรรมการพอสีเหลือง
อารวมหนึ่งถาดเนาะ โอเคเอา
เท่าไรครับ
ผู้ชมผู้ชมดู สี่ร้อยห้าสิบกรัมเอาไม่ค่าจากตลาดมาดู
สี่ร้อยสี่สิบครับถึงห้าสิบ
อ่าสี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ
อ่าผ่านไปก่อนอายุด้วยก่อนสี่ร้อยสี่สิบ
อ่า สี
บอกโกงบอกโกง
ตะกี้สีเหลืองอันนี้สีแดง
สีแดง
สี่ร้อยถ้วน
สี่ร้อยต้น เอาละ
เอาไป
สองลายผ่านไป
สี
ต่อไปสี
ชมพู
จมปูนี่โบ๊ะที่หลังหมูนี่นะทรงนี่นะ
โอ้ โห ลืมไป สามร้อย
เย้ ถึงได้รองชนะเลยละได้รองชนะแล้วใจเย็น
สีฟ้า สีฟ้าเอ้ย ตะกี้สียัง
รถเป็นเรื่องบันทึกนะ
สีอย่างน้ำตะกี้
อ่าคุณสมคิดบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เอาสี
สีเหลืองน้ำเนาะสีเหลืองสี่ร้อย สีเหลืองสี่ร้อยสี่สิบ สีฟ้า
ฟ้าแม่ยุพา
อ๋อลืมไหมลืมไหมกรรมการก็สีฟ้าไอ้เนี่ย
เริ่มมันนะ
สี่ร้อย
เอ้ย เออมันโยนเดี๋ยว
สามร้อย
จะจ้องจ้างก็
เจ็ดสิบ
เออเดี๋ยวฟังผลประกาศรางวัลจาก
สรุปประกาศผล
คุณสมคิดอ่าคุณสมคิดอ่าเขาเรียกสมคิดจาก
เอาเก็บเก็บเก็บ
เอาประกาศหน่อยประกาศรางวัลหน่อย
ว่า
หนึ่งสีแดง สาม อันนี้รางวัลนี่เอาพิธีกรประกาศเนาะมันตื่นเต้นนี่เนาะแต่จริงๆโหแล้ว พิธีกรคุณเรนูเสียงหวาน รางวัลออกมาแล้วครับ
ขออนุญาต
อ่าอย่ามาหมดไปหมดว่ากับอันไปฟังร้องกันไปตรงนั้นอยู่นี่ก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเจ้าผลการแข่งขันภูบะเป้าของแต่ละโซนสีได้คะแนนมาเป็นตีเรียบร้อย มีพี่น้องชาวบ้านเขาเป็นกรรมการร่วมเนาะอ่าก็ชัดเจนแบบนี้ไผ่โกงไผ่ เราจะขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนาวินพรหมใจสา รองอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ครับเรียนเชิญท่านดรนาวินดอนลาว
เกียรติขึ้นมามอบรางวัลเจ้า
คนบ้านปางลาว
เจ้า
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ท่านมีอุปการะคุณกับหมู่บ้าน ขอได้รับเกียรติจากท่านดรนาวินครับ ท่านดรนาวินเป็นบุคคลที่ ให้ ความ อุปการะผู้มีอุปการะคุณบอกว่าจะเป็นเอาเครื่องมา เอาเครื่องอะไรต่างๆมาบวกมาไฟเนาะโดยเฉพาะบวกมาไฟนี่เป็น ฮะ ผมใจสาขอโทษขอโทษ <laughs> เปลี่ยนนามสกุลเพิ่นเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ครับผมเชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลยมอบรางวัลนะครับ
เขาจะมอบตั้งแต่หนึ่งสองสามไปเลยเนาะ หนึ่งสองสามเชิญอาจารย์เออเชิญดรตรงหน้าเวทีเขาจะมอบรางวัลที่หนึ่งเลยนะเจ้า
ครับ ฟ้าแก้วก็ได้เนาะ
อาที่เหลืองเจ้า
ที่หนึ่ง
อาที่หนึ่งเจ้าสีเหลืองเจ้าขอเสียงปรบมือหน่อยเจ้า
สีเหลืองโอ้ลูกโป่งเพียบ
อ่าเจ้า
ขอรับรางวัลชอบกินกล้วย <laughs> ชอบกินกล้วย
อาเจ้า อาที่สองเจ้า
ไอ้กล้วยอยู่ไหนไอ้กล้วยอยู่ไหนนี่
ที่สองสีแดงเจ้า
โอ้โหดีใจดีใจขอบคุณมาก โอ้
อาที่สามสีฟ้าเจ้า
คนบุกมารับด้วยกันอัน
ที่สามสีฟ้าเจ้า
เอาสีฟ้าคนสวยแต่งกายสวยมากแม่แม่ผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยยุพาพรพันธมุย โอ้โหมาธรรมดาเนอะขูดมีเฮงอยู่นี่เนาะ
รางวัลที่สี่เจ้าสีชมพูเจ้า
คนตะบุกไปไหนหายเจ็บมา
รางวัลที่สี่สีชมพู
เฮงขนาดนะคน
เออเอ้ยคนผู้หายแจ๊บ
เอาแม่ซิน
อาเจ้า
ครับแม่เลี้ยงกาดบ้านดู จับเงินผ่านไปผ่านมาเนี่ยตลาดบ้านดู
เจ้าขอบคุณดรนาวินตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้มีแหงอยู่ ขอบคุณท่านดรนวิน